สุขสบายดีพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้องป้องไปเบิดสักครู่สักคนนะพี่น้องเนาะ หลังจากจนนี้ปลูกมันแล้วกับมาหาหนอมันอย่างเตรียมกินสวยจ้ะพี่น้องสิไปแต่งกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำทาเพิ่นอยู่เทิงเถียง ก่อนอื่นเบิดก็ต้องมาหาหน่อมาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอายากแท้ เพิ่นมาหาเมื่อวานได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาบ่เบิด โอ้ได้แต่ปลาย เมื่อวานนี้หลายหลายก็เพิ่นมาหาเอาก่อนเลยพี่น้องนอเสียงไผ่ หน่อไม้กำลังโป่งจ้ะพี่น้องโอ้ย เพิ่นจงไว้หาแต่หน่อน้อยหน่อใหญ่เพิ่นเอาเบิดแล้วนี่พี่น้อง อืมเดี๋ยว อันนี้ปะมันใหญ่ค่อยมาเอา โอ้ยฝนกระตกจ้ะพี่น้องจ้านี่ ได้เห็นนอเราก็งาบเอานอเราอีกจ้ะพี่น้องฝนกระตก ว้ายเจอของดีจ้ะพี่น้องเห็ดขาวกำลังออก เห็ดกำลังออกยามฝนตกพี่น้องจนนี่สิอันกินข้าวเอี่ยมสิซอกไปหา ออกไปซอกเห็ดขาวอยู่สวนตอนพุ่นก่อน จ้ะพี่น้องเห็ดขาว เอาไปใส่แกงจ้าพี่น้องเจอของดีอีกแล้ว เห็ดกระตันจ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดหูหนู ฝนตกใส่เดี๋ยวมันสิเปื่อยเลยนี่พี่น้องพอเก็บเอา จ้าสะอ่อนพี่น้อง กำลังออกก่อนนี่ ได้แนวแกงแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวกินข้าวแล้วจนนี้จะไปซอกอีก ซอกไว้แกงแรงเนาะ โอ้ย สะอ่อน วันนี้มาคนเดียวถ่ายคลิปคนเดียวจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนอื่นกับคาเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเอ้ยมาเลาะปลาวันนี้คุ้มคุ้มแต่พี่น้องเจอของดีอีกแล้วมักหวดจ้ะพี่น้อง แมันไผ่เคยกินแน่จ้า <laughs> แต่แซ่บนะพี่น้องเนาะ มักหวดสุกแดงเอาตุกงอยู่ตอนนี้ก็มาฮอตเทียงแล้วจ้าเดี๋ยวเราขึ้นไปแต่งกินกันเลยพี่น้องเนาะแต่งกินท่าเพิ่นทีนี้ก็นึ่งข้าวท่าจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วเราจะค่อย ตอนนี้ก็จะไปครัวปลาปอกนอมันอย่างไว้มาท่าแกงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ทันได้มา นี่จ้าพี่น้องเครื่องแกงเฮา ปลาหนึ่งจนนี้ก็ฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวก็สิสุกแล้วนี่ ครับ เพิ่นยังบ่มาปานนี้เด้แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดกับข้าวยังบ่แล้วดอกพี่น้องเนาะยังสิปอกมังฮอกมังหุงอย่างอีกอยู่ แกงจะพี่น้องใส่ แป้งนัวใส่หยังเรียบร้อย
หนาวเป่าคิดแต่ไฟเลย
อะไรกันหนาวนางเจ้า
มา แล้วไม่ได้
เครื่องไทยไม่ได้เอามา
เชื่องไพ่ไม่ได้เอามา
เขาบอกว่ามุ้งขึ้นมาเกี่ยวทิ้งหึ
ไปเอาได้ไหมมันก็ได้ไปไปเลยอยู่นี่
เขาบอกจะเอาจะเอาเอง
ได้มึงบอกกูตอนเลย
เอาก็ตอนบอกของเรา
เห็น
ไปปอกเอามาหุ้งกูหน้าไอ้พังมานั่งเฝ้าอย่างอยู่นี่
อยู่ ตัวว่ากินปลาว่าข้าวอ่ะกินมาหุ้งไป
มาขาหัน
ได้ค่อยมาวิ่งค่อยง่ายแล้วก่อน
ตีไฟพร้อม
เสื้อกูป้าไปทำไม
นี่ใส่ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง
ผมให้ฟังเราเองไปไปฟัง
ใส่ลงไปยั่วๆ
แล้วขอไปพงหัวมึงทั้งห้าได้ค่ะไปไป
เชื่อมาเลยเชื่อใจ มึงยังนอกปั๊บนะกูฮะเชื่อไป
<laughs>
อ๋อแล้วต่อไปมันบ่ตายละบ่ตายก็จะไปทิ่มต่อไป
หนาวแห้ง นี่ เราคากำลังซ่อมอยู่
โอ้ยล่ะเป็นห้องห้องยา บ่หงยางมาพัน
ตำแล้วนะไปตำแซ่บนี่
นี่
ตำแล้ว
ใส่ราคาลงไปใส่เห็ดใส่หยังลงไป
เจอทุกจัง
ตามเจ๊ตามไม่ได้ตามกินได้อันนี้
อยู่เฮือนจะพ่ออีผู้ตำกินฮะตาอีโฟได้ พ่อเป็นท้อง
อ๋อแสบตาเดี๋ยวคนไฟ
โอ้โหเสื้อนะแบบนี้
เตือน
โอ้เงินเป็นเงินดอนนะ
ยานี่นะเว้ย
นี่เอาปลาใส่จ้ะพี่น้อง
มันมาเรียนแล้วตีนเธอป้อนเขาเลยมันจะเป็นเพลิง
มันไม่กินคนได้
เจอบัดนะ
ไปพังตามทุลีเขาตีนมาสั้น ว่าบ่ โอ้เสือปลาหลายขนาด
โอ้ยอดีตเก่าเนาะ
ใส่ลงไป
อดีตเก่าเลย
ใส่ปลาลงไปนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ผักเน่าแล้วกระโปรงเราจ้ะพี่น้อง
พอใจสิยากมาตื่นนะเดียได้นั่นน่ะตื่นนะ
<laughs> ตำแซ่บตำฮอตอะไรฮอตตีนมาสั้นตำไหมพัง
ก็เลยแบกเขาอันตะไฟแม่ฮะ
กินเพชรกินไก่แล้วครับ
แม่ครัวเป็นตำปักฮุง เพิ่นนั่งเฝ้าผิงไฟ
เอ็ดเพชรบ่เอ็ดบ่เพชรอะ
เอ็ดเพชรโลดแซ่บ
หางทางลงล่าง
กระเทียมไม่ได้มาบ่ลูก
จะหาเธอแล้ว
เออลืมกระเทียมสมก็ฮะ
อ้าวคักตำหงบ่มีกระเทียม
ปันว่าแล้วนะตำรถ
อ่ะ
ก็อันพ่อมึงก็มา
ไม่เผลอจ้ะนะฮะ
ซอบบังดูฮะ
มันระบอกเบิ่ง
มีอยู่บ่เบิ่งดู
นี่เป็นแม่จ้ะ
มีอยู่ในห้องผมเลยแม่ในห้องเขาไม่มีกุญแจก็ฮะ
ในห้องมันก็แล้วฮะมันแล้วตัวเตะ
ชวดผักนาวลงไปเซตสิ้นไปที่เรียบร้อยพร้อมกินแล้วพร้อมเสิร์ฟ
ล่างเออ
ปะโบแกะเพิ่นเลยว่าสิล้างมือ
เด้ล้างมือ
นี่
แซ่บแล้วบ่
ซีซีมดู
ฮะสีเบิ่งดู ว้าว
มันนี่ก็สุกแล้วบอกมึงคั่วขี้ปลา
บ่หวานบ่
บ่หวานปะ
นี่นะ
สุกแล้วแหละ
ส้มหน่อยได้หรือว่าส้มน่ะ
เป็นโพง
อืมส้มได้แล้ว
บ่แม่บ่แม่ว่าขายมัน
ตำแล้วซัวซัวซัว
จับพวกมันพวกมันกินไม่ให้ยาไม่ได้
แซ่บบ่แซ่บก็กินได้ตำแล้ว
อืม
ไปไม่ต้องเข้ากิน
สุกเสิร์นได้นะ
มีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง คั่วขี้ปลามื้อนี้
มึงจะนั่งสูงหัวฝาที่ดีพี่กูพี่
พากันนั่งเฝ้ากองไฟหนาว
กำลังสองโมงพุ่นเอ้ยเขาเอาขึ้นหัน
<laughs> ขึ้นกองพรว่า
ขึ้นของของ ค่ะ
อืมเสร็จแล้ววันนี้กลับไปกินกัน
ลวกได้แม่นค้างหม้อลวกได้แม่นข้าวปุ้นฮะ
นี่มามาพี่น้องมากินข้าวกัน
โตจะได้กินก้อนมันก็มันจะได้กินก้อนโตก็บักกักนี่
นั่นหรือเปล่า
ตำบักหุ่งกอขี้ปลาแกงหน่อ
เนี่ยมันตายมือ
ข่า
สบายดีพี่น้อง
ตัวได้ประหารเถอะตรง
เข้า
ไหนเออกินข้าวเด้อ
ข้าวเที่ยง
มามามากินข้าวนำกัน
ข้าวเที่ยงนี่ลูกเอ้ย
พอได้ก็เปียกหมดแล้ว
เนี่ยมันจังอยู่ก็ได้ตะเวนฮะ
บ่ฮู้สวยบ่ฮู้ค่ำบ่ฮู้มืดนะยามฝนตกนี่
ไม่หายไปเลย
นี่นี่ สบายดีพี่น้องอีกแค่นึงจ้ามามา บางสีบางสีมือไอ้พังนี่นะ
ตื้อเรียนตีนก่อน
ขันในพังตำหุ้งเออกินกูสิลิน
เอาเข้ากล้องเลยนะ
อืม
กล้าเลี้ยบอกแบบนี้ค่ะ
อืม
บอกกล้าดีแล้วแบบนี้
แค่เดียวอยู่
อืม กูจะกินขาติขาไก่พูดมาตีนไก่พูดมาเหรอ
อืม ต้องหาต้องมาก็หามามา มะเขือมะเขือ เก็บอยู่สวนก็ คุณก็ไม่เสื่อมนะไม่งามว่า
อืมเอา ถุงเป้ามาเสิร์ฟมีก้างเสิร์ฟเลยทุก
ถุงน้ำตาลเหรอ
ไปเลย
อืมน้ำตาลอะไร
ไปเลย หมกเป้ายะ
อืม
ของกับ
นี่เดี๋ยวของผักนี่
เจอไหม
ซุกอยู่บอกกินปลานี่ซุกไปแล้ว
จักซุปบุซุปแล้วกินสองคำนะ
มึงเล็บมือเล็บตีน
บ่อ้างดอกเล็บมือเล็บตีนบ่งาม
บ้างเพื่อน เพื่อนเพื่ออีก
เอามันจะอ่อนเงา
อย่างกินในฟาร์มหาไฟเนี่ย
อืม
บอกไป
เท้าไปเผา
พี่ฮอดโมงขึ้นแล้วบ่ พี่ฮอดโมงขึ้นไฟแล้ว
เสียง
พ่อนี่ก็ส่งนังเฮียนน่ะเนาะ
ไปรวมกับเจ้าเลยมั้ง
รวมแล้วหาคนรวม
ก็จะเพื่อนเพื่อน
กูว่าในงานกูกูบ่มีชื่อ ตาฟัง
จักตัว อืม
บยันกับบ่มี
คนนี้เนี่ยนั้นบะ
บ่มีหลายคนนะ
อืม
มาล่าเนี่ย
อืมร้านนี้ก็เวลา
นี่ เท้าล่าเท้าแฟนต้า
มาเดี๋ยวตื้อ
อืม ลูกอันลูกเท้ายูฮะ
แม่ชื่อหวา
โอ้ผมมันอะค่ะ
เออ
ที่ป่า
กินได้ไหมขี้ฮะตึ
ทำมันยัง
เอาสอนเห็น
ข้าวซอยผัวซื้อไหมเมียเมียซื้อไหม
อืม
คือบ่มีเทเงินกู บ่บ่นฮะ
แบบแบบ
แกงเส้นปลานิลบแซ่บกับเมื่อตรงห้างนั้นน่ะ
<coughs> นั่นแต่คนหน้า
บอกแซ่บ
สมัคร
แล้วเติมสมัคร
ไอ้ตื้อเราบอกกินก็ปลาไอ้ตื้อครับ
อืมมันกินเยอะก็มากินแต่นอกข้า
คาลัม
ฟังก็มันได้อยู่นะครับต้องหุ้นกันนะ
คำลำจริง
ไปฟังเราข้าแล้วก็บอกกินกินตามบางห้อง
อืม
มันคุมกันแล้ว
นั่งลงเจ้ากับข้าวเอ็มอิ่มสุด
อิ่มคงแล้วเฮานั่งบ่ได้บัดนี้แท้ฮะ
เปีย
เรียก
ก็บอกมึงมาประมาณ
เปียนั่งฟาดไปในเลยก็ได้
นั่งฟาดเนี่ย
และปลาบดบดเตรียมเครื่องนะ เตรียมเครื่องพร้อมเหรอ
กูว่าพายก็มองหอประตูละ
นึกว่าสิบ่ไปอ่ะ
หอประตูโอ้ ฟ้านี่มันฝนก็เนี่ย
เข้าไปถามเบิ่งก่อนว่า
ครับคุณครับเอาชิ้น
อืม กินแต่คือสดนะ
บัดเสื้อพอเบา
<laughs> ไปอย่างดี แล้วได้สิ้นเขายังไม่ได้ก็เลย ลืม ตื่นมาเตรียมเครื่องหลายแนวลืม
ตื่นสวย
ชุดหน้าละเอามา
อีสี่สามสลึงได้มาห่วมนะ
ตื่นมา
ไม่ไปเลาะละ
เตรียมเครื่องป๊บหน้าป๊บหลัง
แต่มันหู้มันก็มาค่ะ
เดี๋ยว มึงมึงถ้วยมึงมึงปีนั้นมึงถ้วยมึงล้างไม่ล้างนะ
อืม
เธอกินนั่นแกงปลาดุกเซฟเฟอร์ฮะ จะพาตายได้เพิ่นไม่ได้กินติไอ้ไม่ล้างเขาคาละลงแล้วแหละ
ว่าเออ
ตายมึงหากะกินได้ติมึงกูกินนะจัก จะแกงจักมาเลยแบบว่าจะแกงสักไก่จะแกงสักปลาดุกมันบอกฝือหัน ไอ้มันจะแกงเทื่อเดียวนะบ่นั้นมาโฆษณานะไม่ล่ำ
อืม
ไม่ได้กินแกงปลาดุกเส้นฝืออันจะฟ้าตายได้เพิ่นไม่ได้กินฮะบอก
มันก็เจอเลยครับ เล่นก่อน
เพิ่นก็ยาละบ่มีมันไว้
เขาจะกินก่อนปะ
แต่ไม่ล่ำกินก้อนไม่ล่ำไปก้อนเอ้ย ไอ้ลูกล่ำกินหลังก็ซะ ไอ้ไม่ล่ำลูกล่ำนักขาตลอดกินนะ
นะครับ
ตลอดกินแล้ว หามันไปหาไม่ล่ำแล้วบัดนี้ แกงปลาดุกเซฟเฟอร์หันแซ่บขนาดติเพิ่นยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวจะฟ้าตาย ไอ้ไม่ล่ำค่ะ
กินแต่น้อยจนเยอะ
เออไอ้ไม่ล่ำนี่ขนาดเอาแล้วแหละ
ก็นั่งกับเหล้าเลยบ่ยังไม่เคยกิน ก็มีแต่มันแล้วบ่เคยกิน
มึงเขาเลยแกงสักไก่จะแกงเซฟเฟอร์เลย
ไปอัน
แกงเอาเส้นงัวพุ่นเปิดครับ
ไปอันนั้น ไปอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวบดำนาบ่ ดำนาลุงไหม ว่าเป็นบ่อ้อมบักเค็มนี่บ่ บ่เคนบ่เรียนเจนบ่
เจนแบบมันไม่เอาก็ได้ ไปเที่ยวเข้าอ่ะ
เจนมันอึดปลาเนาะ
อืม
ลำนาฮะ เราก็ได้ปลาขาวแบบนี้
อืมตะกี้ปลาขาวกระไร
อืม
เนี่ย
มาเป็นรถอีเจนน่ะ
พากันห้อม บ้านเรา
รถอีเจนน่ะ
อืม ปลาขาวจนเยอะเลยมันเนาะ
อืม
ตัวเยอะมัน
อัน ที่มึงได้
มันจะกินพี่น้องไหม
สามสี่เดือนนี่แหละ กินแล้วฮะ
อืม พิษใช่ปะ
เด้หมูน้ำลาวบ่พิษก็
บ่พิษปะ
แม่เพิ่กินอันอื่นนั่นน่ะนะว่า ปลาขาวเลยแม่เพิ่กินมันก็
มันเลิกบอกปลา
เอาไปฟัง
ว่าบ่ฮะ
แต่ปลาข้าวมันแห้งได้เนาะธรรมดามัน
ถ้าจะเก้ากินปลาขาวเห็นพิษก็ได้เหรอ
อืม
ใช่สมมติในอีเพลนะจักขนมจักขนมกินมันอยู่พิษ ขนมขนมจุกขนมอันนี้
เร็วกินหมดละเร็วก็ได้
อืมบงมันละล้ำแม่เบลอเลยก็ละ อืม
จักเดือนแล้วสะ
หากสองเดือน
อือหือ
ล้างแต่เดือนไปเดือนนึง เว้ยบ่น้ำแกงฮะ
ยังก็
นั่งก็มันพูดไหม
เขาเขาเปียก เออเขาเปียกมันก็กินเนาะเขาเปียกเหมือนปลา
เออแม่เอ๊ะแต่
เรียกอะไรแม่
ต้อยฮะ
หืม
เขาเปียกกันมันกินไม่ได้เนาะผมเขาเปียกเหมือนปลาต้อย
แต่เด้อกูก็มูน้ำมันเด้อนะกระเปียกกูเห็น
กินก่อน
ก็ว่าได้หลายคนนะใครอยู่เนาะตัวได้ผู้เดียวนึง
เอาซุปเปอร์เซอร์ของเซอร์ไปเรื่อยไม่เซอร์ของงัวของเธอ
ของงัวงัวก็เขาเปลี่ยนเงินปลาต้อยเราไม่ได้ซื้อชิ้นใกล้ได้
ขอน้ำ
พูดเลยออกมาพูดด้วย
ไปเอ๊ะแต่
ไม่ไปคนนี้ก่อนนะฮะ ขอน้ำก็ว่าเอาน้ำมันเย็นเสื้อประตูมันต้องการสูดน้ำฮะ
เออมันมักสูดน้ำก่อนเออ
หามักไปต้อน
ตอนละจงไว้เออพังบ่
ต้อนออกมาที่เดินน้ำแล้วมึงเอาไป หมูไม่เบลอไม่เบลอกะ
ยอมมัน ยอมเดือน
มามาพี่น้องมากินข้าวกัน ตอนนี้ก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องยังจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ สุดท้ายกลับคำว่าสบายดีสวัสดีครับ
บ๊ายบาย